สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับกับช่องมายาคุงวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและก็จุดที่เราเห็นในขณะนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการลงปลานะครับของหมู่สิบสี่ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับและก็นี่คือจุด อ่าขายตั๋วนะครับ
ขายบัตรขายบัตรขายบัตร
ขายบัตรขายขายบัตรนะครับ อันนี้เขาขายยังไงครับบัตร
บัตรบัตรบัตรละร้อย
บัตรละร้อย
ใช่บัตรละร้อย
บัตรละร้อยนะครับแล้วก็ต้องมี
สวิงสวิงเท่าไหร่นะ
ต้อง
สวิงสี่สิบ
สวิงสี่สิบ
อ่า
นะครับแล้วก็ต้องมีมีอ่า
มีมาตรการป้องกันโควิดด้วย
ป้องกันโควิดด้วยครับด้วยการเอ่อทาเจลผมยังไม่ได้ทาเจลนะ อ่าทานี่ดูเลยครับนี่ครับ นี่ครับก็ คนก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ เรื่อยๆนะครับแล้วก็ก่อนเข้านะครับเขามีมาตรการนะครับต้องมีแมสทุกคนนะครับ เพื่อป้องกันโควิดนะครับไปหว่านแหคุณก็ต้องลงลงน้ำคุณก็ต้องใส่ใส่แมสด้วย <laughs> นี่ครับก็จุด ขายบัตรนะครับ จุดขายบัตรนะครับแบบไหนบัตรนี่ให้ดูครับ นี่ครับ นี่คณะกรรมการนะครับขายบัตร บัตรขายยังไงครับอันนี้กี่บาทครับ
อันนี้สวิงสี่สิบบาทค่ะ
อันนี้สวิงสี่สิบบาทนะครับนี่แบบนี้ครับ
สวิง
แบบนี้ครับ
สี่สิบค่ะ
สวิงสวิงจะเป็นสีเหลือง
ถ้าสบองก็หกสิบนะคะ
สวิงจะเป็นสีเหลือง
นี่ครับ ณบ้านนนเจริญวันที่
ส่วน โอ๊ต
หมู่สิบสี่ครับวันที่สิบสองครับโอเคครับแล้วก็
ใช่ไหม
แล้วก็
อ่า ส่วนแห
อันนี้ส่วนแหครับนี่แห
แหจะเป็นสีส้ม
เหร้อยหนึ่ง
สีส้มนะครับ
แหจะเป็นสีส้ม
สีส้มแบบนี้นะครับนี่ นะครับอันนี้บัตรร้อยหนึ่งนะครับ บัตรละร้อยนะครับปลาธรรมชาติปลาเยอะแยะมากมายนะครับ
ปลาเยอะเยอะ
ปลามีหลายชนิด
มีหลายชนิดมีอะไรบ้าง
มี
มีปลาซอ
มีปลาช่อนปลาดุกปลากด
ปลาฉลามมีไหม
เออปลาฉลามก็มี
ปลาฉลาดปลาโง่
มีด้วย นี่เนาะ
มีปลาฉลาดและปลาโง่ด้วย
มีปลาโง่ด้วย มีหลายมีหลายแบบหลายรุ่นหลายขนาดนะครับปลาแล้วแต่คุณจะเลือกเอา <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้
มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำเป็นว่า
นี่ครับแล้วก็จะมี
แมนบอ
โฆษกนะครับประกาศ เพื่อป้องกันโควิดครับ นี่
ปลาไม่มีโควิดนะ
ถือว่าถือว่านะครับลง
แต่ปลาแต่ปลาธรรมชาติกินแล้วหวานหอม
ลงปลา
ไม่มีโควิด
ลงปลาที่นี่ครับก็มีอ่ามาตรการนะครับแจก แมสด้วยครับนี่โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเซียนแหทั้งหลายนะครับที่มา
เสียนแหทั้งหลายมีแต่คน
ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
เมืองมั่ง
ครับ
อ่า
เอามีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
อ่า ก็ขออ่าประชาสัมพันธ์นะครับใครที่มาลงแหวันนี้ก็อ่าร่วมกันมีผ้าปิดจมูกมีเจลล้างมือเพื่อเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า
สิบเก้า
ครับผมครับ
เนาะ ครับโอเคครับไม่ต้องพูด
เราต้องร่วมกันครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า เป็นสายพันธุ์ใหม่มาจากอังกฤษติดติดง่ายนะครับติดง่ายติดง่ายแพร่เร็วแพร่กระจายเร็ว
ติดง่าย
ตรึงตรึงกรอมตึงมวยเนี่ยกรอมตึงรุยโอ้ย
ก็ต้องช่วยกันนะครับ อ่าครับผมครับ
โอเคครับ โอเคครับพอแล้วครับไม่ต้องพูดมากหรอกครับ <laughs> นี่ครับต้องมีแมสแบบนี้นะครับก่อนเข้าครับเดี๋ยวผมจะพาขับไปดูนะครับเซียนแหครับที่เข้ามาวันนี้ไปไปดูครับ ไปแล้วครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ เกียรติเกียรติ คณะกรรมการครับเดินตรวจบัตร ครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ คนไม่ค่อยเยอะครับปีนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ บ้านเราครับหมู่สิบสี่ครับตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้วันที่สิบสองลงปลาครับ ครับ นี่ครับ ความยาวก็ น่าจะยาวอยู่ครับ นี่ครับ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ
ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ยคนจะเยอะนะครับช่วง
หนังสือจาก
ข้างบนนะครับ
โงนะครับ ก็ขอเชิญร่วมลงจับ ปลานะครับหวานแหครับในวันพุธที่
นี่ครับ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เซียนแหต้องมี
ที่ลำตะโคงนะครับห้วยแตก
คลองนะครับ
อยู่ในหมู่บ้านหนึ่งหมู่ที่หนึ่งนะครับก็ บัตรแหราคา สองร้อยบาท
นี่ครับ
บัตรเครื่องบินสิบบาท ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่
นี่ครับ
ร่วมลงจับปลาครับเพราะว่า
จุด ประชาสัมพันธ์นะครับอยู่ฝั่งนั้นนะครับ
ที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับที่ลำตะโคง
นี่ครับ
ให้พี่น้องได้
ได้วานไหมครับได้วานไหมครับ
ได้วันได้วัน
ต่อกันไปนะครับ
ไหนไหนเหวานตรงไหน
วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ดครับเมษายนพศสองพันห้าร้อย
วันนี้วันนี้กะว่าจะเอากี่ตัวครับ
ลำตะโคงห้วยแตก
ไม่ นับเป็นตัวไม่ได้
นับเป็นตัวไม่ได้
ต้องนับเป็นโล
ต้องนับเป็นโล
ที่เหนือ
โอ้โหครับผม
บ้านโนนเจริญนะก็ขอให้เราได้
อ่ะไปต่อครับ
ไปต่อไปต่อ
ทราบ
นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเซียนแหครับ
น้อง
น้ำอ่าปีนี้นะครับแห้งนะครับไม่ค่อย ลึกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แห้ง
อะไรมาถ่ายรูปกันตอนเยี่ยววะ
นี่ครับ ไหนในป่าในป่า นี่ครับ นี่ครับก็จุด ฝั่งนี้ก็จะคนจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับน่าจะประมาณ เอ่อกี่เมตร นับไม่ได้ <laughs>